แม่นสัตว์ แม่นสัตว์อ่ะ
อินไงอิน
แม่ง จำแมปได้จริงๆอ่ะ แม่งจำแมปได้จริง บางทีมันเล่นเคลียร์เนี่ยเล่นเคลียร์เนี่ยเล่นเคลียร์เตะอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเก่งว่ะ
เก่งนะ เก่งนะเว้ย มันจำแมปได้เนี่ยพวกเนี้ย เก่งนะ
ถ้ามันตามไม่ได้กูจะเดินไปจับมือมัน
อะไรนะ
ถ้ามันตามไม่ได้กูจะเดินไปจับมือมันว่าจบ
กูว่าเคลียร์ map อะไม่ต้องรอมึงรอเคลียร์ map อะ มันจะถ้ามึงจะรอตายมึงรอมันเคลียร์ map เหอะไอ้เหี้ยเก่งขนาดนี้ไอ้สัส จะไม่ถึงเม็ดอะไอ้เหี้ย
กูว่าท่าวิ่งมันนี่เด็ดสุดละ
เช้านี่แม่งของจริงว่ะ
เอาเฮียเล่นเกมเล่นเกมก็ต้องอย่างนี้ดิจะมันได้ไงวะ เออ ได้แล้ว
รายการอยู่ ใครไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย จับมือหน่อยครับ